เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LimpCK กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ฮะ เราจะมาปราบบอสหนอนกันนะครับแล้วสาเหตุที่ผมต้องอัดตอนนี้เนี่ยเพราะว่าผมเจอนะครับ บอสหนอนนะ มันอยู่แถวบ้านเราเลยนะ โอเคติดตามเข้าไปดูในคลิปกันครับโอเคบอสหนอนนี่มันจะ อยู่ในทะเลทรายนะครับ ซึ่งเนี่ยบ้านเราอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วบอสหนอนมันอยู่ ในทะเลทรายแถวนี้ครับ ผมเตรียมตัวก่อนนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอ่ะมันอยู่แถวนี้อ่ะ เฮ้ยออกมาดิไอ้บอสหนอน แกเร็วแค่ไหนกันเชียววะ เอ๊ะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ มันมุดหายไปแล้วนะ มันขึ้นมาพ่นทราย2-3 ทีครับแล้วมันก็ไป อู้ดูดิ ตรงนี้มี จุดวาร์ปถึง2จุดเลยนะครับ My God มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย เราวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้เดี๋ยวเราก็เจอนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้บอสหนอนเนี่ยมัน ตายแล้วมันจะเกิดใหม่หรือเปล่านะ เผื่อแบบใครเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย เราฆ่าบอสหนอนเสร็จแล้วอ่ะหนอนมันจะกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่า นี่ไม่รู้เลยครับ หมาป่า อย่านะอย่านะ วิ่งมาซะขนาดนี้ เอาสักหน่อยก็ได้ ได้หนังด้วยโอ้โห อันนี้ได้หนังแบบไม่คิดมาก <laughs> จัดไปเลย ได้หนังแบบไม่คิดมาก บอสหนอนอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ในทะเลทรายนะครับจะมีอุ๊ยนี่อะไรอ่ะ อุ๊ยน้ำตาอะไรสักอย่าง นี่ครับ น้ำตาหูหยาง โอ้ยหูหยางมีน้ำตา ให้ทำร้ายน้อง นี่ทะเลทรายจะมีอูฐนะครับอูฐเนี่ยเขาจะกิน ดอกนะ ดอกของแคคตัสนะครับ อุ๊ยต้นกล้ากระบองเพชรกด B ได้อะไรมา ได้แคคตัสมา นี่ไอ้ดอกนี่ฮะ ดอกนี้ครับ ให้น้องอูฐกินได้ไหม เอาไม่ใช่เหรอ ให้น้องกินกระบองเพชรเหรอ ก็ไม่ใช่อยู่ดีว่ะมันต้องเป็นเมล็ดเอ้ย มันต้องเป็น สิ่งที่ได้จากแคคตัส ไม่ใช่ดอกด้วยครับมันต้องเป็นอะไรอ่ะผลมันเหรอ ผลแคคตัสเนี่ย เลี้ยงน้องอูฐได้นะฮะส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันกิน ผลไม้นะครับมันกินอันเนี้ย ไอ้แตงโมสีเหลืองอะ สามารถที่จะจับน้องมาเลี้ยงได้นะ ให้เป็นสัตว์ขี่เราครับ ไม่เจอเลยว่ะบอสหนอนทุกคน เห็นแวบๆผมเลยมาอัดนะ แต่พออัดคลิปปุ๊บมันหายไปเลยอ่ะ นี้ป่ะนี้ป่ะอันนี้ป่ะ น่าจะใช่ครับ นี่ไงผลกระบองเพชร เฮ้ยนี่อันนี้ให้น้องอูฐกิน เดี๋ยวไปหาผลกระบองเพชรกัน เดินวนหาดูก่อนครับเจอแล้วผลกระบองเพชร เฮ้ยโอ้โหหาเก็บยากอยู่เหมือนกันนะ ผลกระบองเพชร เราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวแรก วายแล้วคืนนี้เป็นคืนวอย โน ผลกระบองเพชรจะหายากขึ้นหรือเปล่า quest ของเราคือต้อง เอาชนะภูตแห่งความว่างเปล่านะครับ ซึ่งเราชนะมาเยอะแหละ <laughs> แต่เราไม่ได้ทำ quest เลยนะ Oh my gosh จะต้องรับผลึกว่างเปล่าอย่างนั้นเหรอที่บ้านเรามีเต็มเลย โอ้นี่ไงเจอแล้วครับ มี3อันแล้วนะตอนนี้ อันที่4โอ้อันที่4เอามาทั้งต้นเลย ว้าว เจอแล้วครับ พวกภูตแห่งความว่างเปล่า แกตายซะอ๋อไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นพวกนภาธรรมดา ไอตัวลอยๆไปไหนอะภูตแห่งความว่างเปล่า ติดไฟไปซะ burning effect โอเค ติดไฟไปซะ แกต้องโดน burning effect แบบนี้ ไฟเผาผลาญ ไปซะ สู้แบบนี้ไม่เสีย สู้แบบนี้ไม่ค่อยเสียเลือดนะ สู้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ฆ่าคนป่าได้รางวัล เป็นรูปปั้นคนป่าด้วยเหรอ โคตรเจ๋ง เอาไปแปะไว้ที่บ้าน รู้สึกเหมือนบอสหน่อยจะมาเฉพาะตอนช่วงเช้าๆนะครับ ผมต้องลองดูอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้มันจะออกมาไหม เพราะว่าผมเจอ 2-3 ทีแล้วนะแถวบ้านแต่ว่าผมยังไม่ได้ฆ่านะเพราะว่าไม่ได้อัดคลิป วันนี้เจอก็เลยมาอัดคลิปซะหน่อยนะ
Okay.
แต่พออัดปุ๊บมันหายปั๊บเลย <laughs> เหมือนมันรู้ นี่แกรู้อย่างนั้นเหรอว่าฉันจะฆ่าแกแบบไหนกัน กระโดดลงมาฟันแบบโคตรเท่นึกว่าอินทรีแดง โอเค มาเลยครับติดไฟไปดิ ติดไฟไปดิครับ ได้ดาบหินมาด้วยเอาไปทำไมเนี่ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรเด้งดึงดึงอยู่ตรงนั้นครับทุกคน อ๋อน้องจิ้งจอก แล้วไปกัดกับไอ้นั่น <laughs> ไปกัดกับไอ้นั่นทำไมอ่ะ น้องจิ้งจอกกัดกับแคคตัสครับเฉยเลย สงสารน้อง กัดมันดิ จิ้งจอก ติดไฟไป ลดทีละหนึ่งอะติดไฟอะ จริงติดไฟอาจจะไม่ดีก็ได้นะ แต่ดีกับการทำฟาร์มครับเวลาแบบ อยากได้เนื้อเร็วๆอะ เผาไหม้เลยนะ ส่วนใครที่อยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์ติดไฟแบบนี้นะครับก็ ใน part ที่แล้วนะครับที่เราได้ไปนรกกันมาครับ เราก็ได้ตัวกลมๆที่เป็นเผาไหม้ใช่ไหม เอามาใส่ได้เลยครับ เอามาอัพโต๊ะ rune นะครับเอามาอัพที่โต๊ะ rune นะครับเราก็จะได้เป็น เอฟเฟกต์ติดไฟแบบนี้ฮะ แล้วมันก็มีโอกาสติดไฟ3ด้วยนะครับ ก็คือติดแน่นอนแต่ว่า ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเนี่ยลบทีละ5ไม่แรงนะครับ แต่ก็เรื่อยๆ โอ้จะเช้าแล้วครับทุกคน ผมได้หินมันติมากี่ก้อนเนี่ย12ก้อนว้าว ไอ้2ตัวนั้นทันเปล่า รีบวิ่งไปดีกว่าครับ อย่าเพิ่งเช้าอย่าเพิ่งเช้า รอก่อน โอ้โหแล้วตัวถือโล่ นี่ โดดฟันโดดฟันเอาโดดฟันเอา โดดฟันเอา รู้สึกเหมือนต้องใช้ค้อนนะถ้าเจอตัวถือโล่เนี่ย โดดฟันครับมันจะแรง โอเคหินมันตีผลึกนภา สวยๆเอ้ยนี่ ไอตัวบิน อ๋อไม่ใช่ตัวบิน เฮ้ตัวใหญ่ elite เหรอ elite เหรอ นี่ไง elite ก็กลายเป็นอีหลับไป วายดอกแค่ผลึก โคตรเกรียน อย่าพึ่งแกเพิ่งกลายร่าง ไว้ฉันฆ่าซะดีๆไม้ฉันฆ่าซะดีๆอย่าเพิ่งกลายร่าง ไม่เนี่ยพลังงานนภาของแกงั้นเหรอ หินมติมาอีกแล้ว อ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับ วันนี้เราผมจะเจอบอสหนอนหรือเปล่าโอเคก่อนแรกตัวแรกเนี่ยผมจะให้ เป็นอันนี้นะ ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับตัวอยู่สูงกว่า เฮ้ย ฉันหิวเลือดแก แล้วแกมันไม่ยอมว่ะ ให้ไปตั้ง6ลูกนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นอูฐ อูฐผมจะให้7ลูก แต่ถ้าเจออีกก็จะให้เพิ่ม เอ๊ะตรงนี้ไงมีเพิ่ม1อัน8ลูก อูฐตัวไหนเจอตัวแรกก็เอาตัวนั้นนะครับเจอแล้วน้องอูฐ เพื่อนๆว่า8ก้อนจะได้ไหมสักตัวหนึ่ง น้องอูฐ มันเป็นของพี่เถอะ แถวนี้มีปะไม่มีนะ อุ๊ยทีเดียวได้เลย ว้าว น้องอูฐ อุ้ยน้องอูฐสปินนิ่ง น้องอูฐ กระโดดเหรอ <laughs> นี่ครับได้มาแล้วน้องอูฐ1ตัวมันเป็นของเราแล้ว ผมไม่รู้ว่าเอา ไอ้นั่นใส่ได้หรือเปล่าอ่านเอ้ยไม่ใช่อ่าน กล่อง แต่น้องวิ่งไม่เร็วเลยอะ วิ่งช้ามาก นี่น้อง เฮ้ยทีเดียวได้เลย นะครับทีเดียวได้เลยนะ240กว่าด้วยตัวนี้ถึกกว่าเยอะเลยอะ กดไลค์ให้มันตามมากด Y ปะไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวน้องคนนี้ไปเก็บก่อน ผมจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> ที่ขวาที่น้องก็คือปีนขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันวิ่งช้า เฮ้ยทุกคน มาแล้ว ฉันตามหาแกมาเป็นเวลานาน ตายซะเถอะเจ้าบอสเนาะอ้าว ทำไมเป็นผมที่ตายอ่ะ อุ้ย เกินไปมันโหดไปแล้ว เฮ้ยกระสุนไม่มี โอ้ต้องยอมตายอย่างนี้เหรอ อุ้ย โอ้ไม่ไหวว่า แรงเกินครับ เดินวนดิ เดินวนจะตายปะ เฮ้ยเดินวนอุ้ยเดินวนได้อยู่ว่ะ ทุกคนแต่เลเวลผมไม่เหลือแล้วดิ เหลือ50 โอ้โห กินก็เอาไม่อยู่ครับ เอาว่ะ อุ้ยน้องกินผม อัดมันอัดมัน12เวลแล้วโอ้โหคูณเยอะ คูณเยอะผมจะตาย16เวลโอ้ย ชนะ โอเค เอาแล้วครับผม ได้ชัยชนะมาแต่เวลหมด เวลหมดแล้ว โอ้ my god ได้อะไรมาบ้างครับเนี่ยอย่างเดียวเลยเหรอ คำรามทรายอย่างเดียวเลยเหรอครับ ฮะ ได้แค่คำรามทรายเลยเหรอครับ What the heck โอเคออกจาก อันนี้ก่อน <laughs> โอ้ได้แล้วทะเลทรายไอ้คำรามทรายครับ ไปดูดิ นี่เป็นไง คำรามทรายครับ หัวบอส ก็เท่ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่ก่อนที่ขุด แต่ประเด็นคือได้เวลกลับมาเหมือนเดิมเลย <laughs> หายไป50เวลกลับมา50เวล อ่ะ ฉันต้องการที่ขุด อุ๊ยหอกเลยอ่ะหอกหิน double ผมได้มาตอนไหน ที่ขุดอย่างนั้นเหรอ ผมต้องการไทเทเนียมนะครับ เอาไทเทเนียมมาแล้วก็ ไม้ผมมีแล้วเนาะ อุปกรณ์ เครื่องมือที่ขุดไทเทเนียม เชงเอามาเลย แล้วก็รูนประสิทธิภาพ เอามา ที่ขุดไทเทเนียมบวกรูนประสิทธิภาพ ได้อะไรครับเปิดใช้งานมา ความทนทาน 76% พลังการในการขุดลดลง เอาแค่นี้ก็พอละโอเคครับ เราจะไปทดลองอาวุธสุดเทพกัน สุดเทพสีใสไม่ใช่นั่นมันสุเทพ <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้ดีใจครับฆ่าบอสหนอนนั่นแหละ ไม่คิดว่าบอสหนอนจะโหดขนาดนี้นี่ผมชุดเดี๋ยวดูนะ ชุดผมแบบชุดไทเทเนียมเลยเนี่ย ว้าว ดูนั่นสิ เราสามารถขุดได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยมันดีจริงๆเลยนะ ไปดีกว่ามันยิงเรา แกมาอาจยิงฉันอย่างนั้นเหรอ เอ้า แล้วมันใส่ลูกกระสุนยังไงอะ มันไม่ใช่ลูกกระสุนทะเลทรายเหรอ เอา อ๋อนี่ไง ตูม เอาคูดาว เฮ้ย คูดาวนานจัง อุ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ อุ้ย คูดาวนาน อ๋อเนี่ย อ๋อ กดคลิกซ้ายธรรมดาครับ แต่ถ้าชาร์จยิงจะแรงใช่ปะ ชาร์จยิงมันจะเป็นยังไงอะทุกคน ปุ้ม cooldown 10 วินาที แต่ถ้ายิงธรรมดาก็ยิงได้เลย โอเคอะ ผมจัดการ ขุดทรายก่อนแล้วกัน อ้าว นี่ไงล่ะ โจทย์ของเราในวันนี้ ยิงเลยครับ 35 damage โอ้โห <laughs> อย่างโกง เฮ้ยเนี่ย แกคิดว่าแกแน่เหรอวะ ไอ้ ต้องเจอท่าไม่ตาย อ้าว มันไม่ยิงท่าไม่ตายออกไปอ่ะ อุ้ย โคตรดีอ่ะทุกคน <laughs> ดีเกิน ที่ผมอยู่ในที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันดูโหดร้ายทารุณขนาดนี้ ดูดิ กระสุน ชักแม็ก ว้าว ซ่อมได้ แต่ไม่รู้ใช้อะไรซ่อมนะ น่าจะเลเวลนะ ใช้สายซ่อม ไม่ใช่สายซ่อมนี่แบบ ตายละ สับปะครับด้วยกระดูกของเตย อ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดมันครับ ให้เป็น ยิงระยะไกลแรงขึ้น เพราะอันนี้มัน35เองใช่ปะไหนดูสิ อ้าฮ่าฮ่า อัปเกรดไม่ได้ มันทำไม่ได้อะทุกคน ทำยังไงดี เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาจุดไฟ3ออกดีกว่าครับ จริงๆผมควรจะอัพพวกชุดเกราะก่อนนะ
Okay.
เป็นป้องกันการเผาไหม้นะครับ แล้วก็ระเบิดนะ ต้องมีเยอะๆ damage ระยะไกลลบ 10% โอเค ต้านทานการเผาไหม้บวก13นี่แหละที่ต้องการ ป้องกัน damage ระเบิด โอเค หมวกใช้อะไรได้บ้าง ผลึกแรงโน้มถ่วง ผลึกฟอส บัวหิมะคุ้มครอง เดี๋ยวใน part หน้าเราจะไปหาบัวหิมะคุ้มครองกันนะครับ เพราะว่าเจ้าบัวหิมะคุ้มครองเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใส่ในทุกไอเทมได้เลยนะ ซึ่งถ้าไอเทมเราเนี่ย ใช้จนหมดคุณภาพนะครับ มันจะไม่หัก ถ้าเราไม่ใส่บัวหิมะคุ้มครองเนี่ย มันอาจจะเกิดโอกาสหักพังได้นะครับ ป้าผมประตูหายนะยังไม่ได้แก้เลยครับ เนี่ยประตูหายไปไหนไม่รู้ โอเคก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะ เขาบอกว่าให้เรา ทำโต๊ะคราฟแล้วก็ผลึกการสร้างใช่ไหม วันนี้จบเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป้าหมายผมคือมาล่าบอสหนอนอย่างเดียวนะ แล้วมันก็จบไปแล้วครับสำหรับบอสหนอนวันนี้เราก็ได้เจอจนได้นะ โต๊ะคราฟเหรอ โต๊ะคราฟครับคราฟอันหนึ่ง วิขาดวัสดุ หิน ได้โต๊ะคราฟมาครับ แล้วก็ โต๊ะคราฟมาวาง ปึ๊บใส่ผลึกการสร้างเข้าไป ซึ่ง เรามีเยอะ มีตั้ง40อัน ยิ่งเรียบร้อย ผ่าน quest ชมหน้าใหม่การซ่อมแซมเครื่องมือ โอเค อันนี้ใช้อะไรซ่อม อ๋อ นี่ หินม่วงนะครับ ต้องไปหาจากดาวต่างดาวเนาะ โอเค เอาไทเทเนียมมาซ่อมดิ ไทเทเนียมผมมีเยอะครับ ซ่อมเครื่องมือครั้งแรก ซึ่งจริงๆเราซ่อมไปหลายครั้งแล้ว <laughs> โอ้ เตาหลอม ไม่กอด เตาหลอมทองแดงเราไม่เคยคราฟเลยนะ ใช่ปะ เนี่ย จะต้องแดง6อันครับ เตาหลอมทองแดง มาดูหน้าตาเตาหลอมทองแดงกันครับ เชื้อเพลิง2วัตถุดิบ2นะ ส่วนนี้เป็น3 3 โอเค เก็บแร่มิทิล3อัน โอ้ my god เอาไว้ค่อยทำแล้วกันนะครับ นอกรอบนะ เนี่ยเห็นป่ะมันเปลี่ยนเองนะ ผลึกธรรมดานี่เราคราฟได้ปะ ดูมันจะใช้ของยากอยู่เหมือนกันนะ นี่ผลึกธรรมดานะครับ ใช้ชิ้นส่วนป่าดงดิบกับฝุ่นละอองดาวครับ ลองคราฟมา1อันไหม ผมมีอยู่นะ ฝุ่นละอองดาวกับชิ้นส่วนป่าดงดิบ ผลึกธรรมดานะครับ ใช้ ปรับปรุงกระทาเวทนะครับ คราฟมา1อัน โอเคลองไปแลกเปลี่ยนดูนะครับ ได้อะไรอุ้ยผมใช้3อันนะดิ3อันผมว่าไม่คุ้มว่ะนะ ไม่เอาครับ อันนี้ไปทำคาถาเวทดีกว่า อ่ะทำไม้เท้าคาถาเวทมา1อันครับมาลองใช้เพื่อนๆดูนะ โอเคแล้วก็เอาไม้เท้า ไปผสมกับผลึกใช่ไหม ผมเอาผลึกสีอะไรดี อันนี้ผลึกร้อนฉาดนะครับ น่าจะยิงลูกไฟนะอันนี้ ส่วนอันนี้นี่ พลังงานสมานแผลอ๋อ อันนี้ฮิว น่าจะทำเป็นฮิวนะ อุปกรณ์ นี่ครับคาถาฮิว ปิ้ง แล้ว เดี๋ยวก่อนนะขอลองดู มันใช้กระสุนไหมอ่ะ ยิงเพื่อฮิวตัวเราเหรอ เราลอง โดน damage ดูก่อนดิ อุ้ยมัน cooldown นานนะดิ <laughs> อ๋อนี่ไง ให้มันตีเรา ตีสิ โอเค96เฮ้ยฮิวจริงว่ะ ฮิวจริงแต่ว่ามัน ฮิวจริงครับแต่ว่ามันรู้สึก ไม่ค่อยดีแล้วนะ ดูดิแป๊บเดียวจะหมดแล้วครับ ใช้แป๊บเดียวจะพังแล้วอะ คูลดาวนานด้วยนะ สู้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ดีกว่าเยอะเลยครับใช่ไหมเพื่อน ยิงกวางให้ดูนี่ไง ปังปังปัง โอเค ผมยังไม่รู้เลยคลิกขวามันใช้ทำอะไรได้ลองกับวัวดูเว้ย โอ้ โอ้ติดมึน โอเค เอา หาเรื่องบอก หาเรื่องบอก โอเคครับคุณผู้ชมทุกคนก็ประมาณเท่านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ นี่ยิงให้โชว์ดู <laughs> ได้มาแล้วนะครับสำหรับหัวหนอน เดี๋ยวเราจะไป ลุยกันนะครับที่นรกกันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อไปตามล่ามังกรยักษ์ แล้วก็ไปหาเพชรด้วยนะครับผมจะต้องการหาเพชรเยอะๆเพื่อมาทำชุดเพชรนะครับดาบเพชรอะไรพวกนี้นะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง LimpCK ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนจ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ